วันนี้มาช่วยกันเอาหิมะออกจากหลังคาสวนเลยค่ะ สวนน้อยๆของเรา อยู่ข้างบ้านเองค่ะ วันนี้หิมะตกหนักมาก ก็เลยหลังคามันหนัก ก็เลยมาช่วยกันเอาออกนะคะ เพื่อนๆมาช่วยกันนะคะ เอ้ย หนาวหนาว เริ่มเลย ที่จริงเมื่อเช้าก็เอาออกแล้วครั้งหนึ่ง แต่มันตกวันนี้ตกหนักมาก อันนี้ก็เป็นกระถางต้นไม้ที่เราปลูกไว้ ปลูก ดอกไม้ไว้ค่ะ สะระแหน่ แต่สะระแหน่มันจะไม่ตายนะคะ พอถึงหน้าร้อนก็งอกขึ้นมาใหม่ นี่ค่ะ เอาออกมานี่ดอกไม้ก็เหมือนกัน นี่ค่ะถังน้ำเห็นไหม หล่นลงมาจากหลังคาก็มาถึงถังน้ำ ไอ้ที่ คูดนี่เราก็เอาเป็น <laughs> ที่เช็ดกระจกค่ะ ก็มาทำเป็นที่ มาทำที่ คูดหิมะ ต้นไม้ก็จะเป็นก้อนๆเลย เอามันลง วันนี้ถ้าจะตกทั้งวันค่ะ เอาค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่มาช่วยกัน เอาหิมะออกจากหลังคา คลิปหน้าพบกันใหม่นะคะ Madam Kapi Tanner ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ